สุนารี ฉีกลุคครั้งใหม่สวยแซ่บฟาดสุดๆ ลืมภาพนักร้องไปเลยล่ะค่ะ เรียกเสียงฮือฮาได้ไม่น้อยเลยสำหรับนักร้องลูกทุ่งตัวแม่สุนารี ราชสีมา ที่ภาพล่าสุดอินสตาแกรมของเธอเปลี่ยนลุคใหม่ค่ะ เรียกได้ว่าสวยบาดตาบาดใจสุดๆ จำแทบไม่ได้เลย ซึ่งภาพเซตนี้เป็นการถ่ายแบบของผลิตภัณฑ์น้ำหอมชื่อดัง ได้รวมเอาสาวตัวแม่อย่างสุนารีราชสีมา ตั๊กสิริพร และฮายอาภาพรมาถ่ายแบบร่วมกัน โดยได้น้องฉัตรเป็นผู้เนรมิตลุคใหม่ให้สวยงามค่ะ ซึ่งสุนารีที่นานๆจะได้จัดเต็มทั้งที ก็ขออวดภาพรัวๆ พร้อมแคปชั่นเด็ดว่า ถึงเจ้จะไม่ผอม แต่เจ้ก็หอมนะจ๊ะ งานนี้นอกจากจะกวาดเอายอดไลค์ไปถล่มทลายแล้วยังได้รับคำชม และคำคอมเมนต์กันเพียบค่ะ แม่ก็น่ารักน่าเจี๊ยกกันขนาดนี้นะคะ ก็ไม่แปลกแหละค่ะที่แฟนคลับจะหลงรักทั้งสามคนได้มากขนาดนี้ค่ะ